การที่ก้าวกับผมนี่ในการเปิดตัวในครั้งนี้คือเขาจะเอาไปโจมตีอย่างไรก็ช่างมันก็จะเป็นกระแสข่าวเพื่อให้เขาหันมามองเราได้มากยิ่งขึ้น
อืม
อ๋อ
นึกออกไหมเหมือนการที่ได้ทำครั้งที่แล้วทำให้กลุ่มชาวพุทธเขาหันมามองมากขึ้น
อืม อืม
ครับ อือฮึ
นะ
เดี๋ยวจะโดน
<laughs>
เดี๋ยวพระมนัสจะโดนตัดต่อไปเยอะเลยนะ <chuckles>
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีปัญหาก็นั่นแหละคือเขาจะเอาไปตัดต่ออย่างไรก็ทำให้ช่องต่างๆจะทำให้เขาหันมามองเราในกลุ่มชาวพุทธมากขึ้น
อืม
ก็จะเป็น viral เลยนะครับ viral viral
ดีแล้วแหละเขาจะทำให้เขารู้จักเรามากขึ้นไง
ได้ได้ได้
ใช่ไหม
เขาบอกว่า
ก็เหมือนกรณี ที่เขาเอาไปทำอะไรต่างๆเมื่อก่อนเรามีช่องข่าวเล็กๆใช่ไหมล่ะพอเขาเอาไปช่วยขยายเขายิ่งทำให้คนหันมารู้จักในกลุ่มชาวพุทธมากขึ้นไง
ครับ
ไอเรื่องที่เขาจะเอาไปพูดในการด้อยค่าหรือทำให้เสียท่าอะไรเราอย่าไปสน
อ่า
ใช่ไหม
ครับ ไม่กลัวไม่กลัว
อืม
ไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย <laughs>
อืม
เพราะฉะนั้นเข้ามาในรายการนี้รู้อยู่ว่าเขาต้องเอานำไปตัดต่ออะไรต่ออะไรคือเราไม่สนนะเราพูดดักไว้เลยตอนนี้
ได้ได้ได้ครับ
อืม
ใครเอาไปตัดต่อเนี่ยขอให้เข้ามาติดตามกลุ่มปกป้องพระพุทธศาสนาทุกๆช่องด้วยก็แล้วกัน
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวฝากประกาศด้วยว่ามีช่องไหนบ้างครับพระมนัส ช่องที่ปกป้องพระพุทธศาสนา
อปปสอปปสกลุ่มปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะและก็ตอนนี้มีกลุ่มที่เข้ามาร่วมในการถล่มไปยัง ไอ้กลุ่มกระโถนนะก็คือกลุ่มกองทัพธรรมทนายธรรมทนาย อนันตชัยและ
ครับ
ก็หัวใจเอกของเราก็คือทนายธรรมราช
ทนายธรรมราชใช่ไหมอืม
อืม
หัวใจเอกของเราก็วันนี้ได้ประชุมกันเรียบร้อยหมดแล้ว และก็ วันนี้ก็ทนายอนันตชัยก็โทรมาเมื่อตอนประมาณตอนเย็นๆอีกใกล้ค่ำนี่ก็โทรมาคุยกับทางนี้อยู่เรื่องการที่ เห็นว่ากลุ่มของ กระโถนหรือ คนตื่นกรรมเนี่ย มันด้อยค่ารากฐานประเพณีของชาวพุทธมันจะนำการด้อยค่ารากฐานนี่มันจะนำไปสู่การที่ทำให้ลูกหลานของเราห่างจาก เขาเรียกว่าอริยธรรมประเพณีอันงดงามของชาวพุทธไป
ใช่ใช่ครับ
มันจะนำไปสู่การที่จะทำให้ลูกหลานต่อไปห่างจากคำสอนทางพระพุทธศาสนาซึ่งโลกุตรธรรมมันจะนำไปสู่โลกิยธรรมโลกิยธรรมเนี่ยมันจะนำพาไปสู่การ กระด้างแข็งกร้าวหรือไม่มีเอกลักษณ์ความงดงามของชาวไทยที่จะรู้จักคุณกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ได้
ใช่ใช่ครับเพราะว่าโดนตัดออกแล้วไงครับโดนด้อยค่าโดนตัดออกไปแล้วไงครับช่วงนี้ก็คือกำลัง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ครับ เพราะว่ามันกระโถนกำลัง
นั่นแหละคือ
พาทำลายอยู่
คือกระโถนน่ะเขาพูดในลักษณะสวยหรูหรอกก็คำพูดอะอย่างเช่นพูดอะสังขารร่างกายนี่มันจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไงไม่นั้นหมามันก็อะไรเงี้ยหมามันยังไม่เน่าเปื่อยเลยคือคำพูดตอนแรกอะพูดทำลายแต่พอมาพูดตอนหลัง
ใช่ใช่
ผมให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์ถ้าเคารพแล้วมึงจะมาพูดทำไมวะคำนั้น
ใช่ใช่ครับพูดทำลายแล้วก็ แล้วมายกตัวเองให้ดูดีครับพระอาจารย์พระมนัส
เห็นไม่มาแรงเหมือนเดิมใช่ไหม
มาทำลายแล้วก็มาพูดให้ตัวเองดูดี ครับ
มาแรงเหมือนเดิมใช่ไหมพระอาจารย์สติ
อืม
อ่าใช่ใช่ ถือว่าดีเอาพูดเลยมันต้องเอาไปมันไปตรงๆนี่แหละมันไม่อ้อมไม่ได้หรอกเวลานี้มันตรงๆแล้ว
เออ
มันไปอ้อมมีประโยชน์
คือ เราจะเอาคำว่าเสียกับเรามันไม่ได้เราต้องมองว่าสิ่งที่เสียมันจะเสียต่อประเทศชาติศาสนาโน่น
ใช่ใช่
อืม
ไอเรานี่เป็นผู้ที่ต้องเสียสละอยู่แล้วจะเสียรูปแบบไหนก็ให้มันเสียแต่เพื่อประโยชน์ไว้ซึ่งชาติพุทธพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยทั้งประเทศเราต้องรักษาสิ่งนั้นเราจะยอมเสียแม้กระทั่งชีวิตเราก็ต้องทำได้
อืมได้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  สละได้ครับ
จริงไหมครับ
สละได้สละได้ครับไม่ยึดติดอยู่แล้วผมก็ไม่ยึดติด ร่างกายสังขารวิญญาณเนี่ยต้องปล่อยวางให้หมด แต่ไม่ได้ปล่อยปละละเลย
นี่กำลังเดินทาง
<chuckles> ค้างค้าง
กำลังนั่งรถเดินทางกัน
ครับครับ มีสะดุดบ้างนิดหน่อย
เอาละ คืออย่างไรเมื่อกี้ท่านผู้จัดรายการกำลังพูดอยู่เรื่องอะไรพระอาจารย์ก็ไปดูหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องสรีระสังขารใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
สรีระสังขารนี่ขอเพิ่มเติมของพระอาจารย์สันติสักหน่อยก็แล้วกัน ได้ไหม
ได้ได้ได้นี่อันนี้มนต์เลยนิมนต์
พระอาจารย์พูดไว้4 ข้อนะแต่ผมก็ฟังไม่ละเอียดแต่ว่าสรีระสังขารที่ทำให้สังขารไม่เน่าเปื่อยมันก็เป็นได้หลายอย่างนะหนึ่งจากการบำเพ็ญอะไรต่ออะไรอยู่แล้วใช่ไหมที่พระอาจารย์พูดใช่ไหม
อ่า
แต่มันก็มีจากผู้ที่เรียนสูตรเขาเรียกว่าวิชาอาคมอ่ะก็ได้อีกทางหนึ่ง
ครับ
อ๋ออันนี้มีแล้วอันนี้บอกไปแล้วอันนี้บอกไปแล้ว
มี มีครับพระมนัสพระอาจารย์สันติก็พูดอยู่อยู่ยงคงกระพัน
บางทีผม บางทีก้าวกับผมอาจจะฟังไม่ละเอียดและก็เรื่องเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งว่านอ่ะว่านต่างๆ
อ๋อนี่พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
ว่านก็มีว่านก็มี <chuckles>
อ๋อหมายความพระอาจารย์พูดไว้ละเอียดหมดแล้ว
<chuckles>
ก็ 4 อย่างก็มีแล้วว่านก็มี
แต่ก้าวกับผม
4 อย่างครับ
คือสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการบำเพ็ญตนการบำเพ็ญตนถือว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งแล้วแล้วจะมาด้อยค่าทำลายได้ทำไมอ่ะคือครูบาอาจารย์ที่ทำได้เช่นคือเป็นผู้มีบารมีส่วนหนึ่งแล้วจริงไหมครับ
<chuckles> อืม
เออ
เขาต้องการทำลายศาสนาพุทธเขาไม่แค่ด้อยค่าไปก่อนเดี๋ยวจะทำลายแล้วตอนนี้ด้อยค่าไปก่อนเรื่อยๆ <chuckles>
เป็น อ๋อ มันด้อยค่ารากฐานนี่มันน่ากลัวนะถ้าไปด้อยค่าแบบที่
ใช่ นั่นแหละ
รากฐานนี่คือเหมือนเราสร้างบ้านน่ะถ้าสร้างบ้านไม่มีไอ้ตอหม้อแล้วเราจะไปตั้งเสาอย่างไรอ่ะมันก็ไม่มั่นคง
อืมนั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้เขาด้อย
แต่นี่เขาทำลายรากฐานอืม
อืม เขาด้อยค่าไปก่อนเดี๋ยวจะทำลายแล้วเขาก็ค่อยด้อยค่าค่อยๆหั่นเสาอ่ะค่อยๆหั่นเสา
มัน
เหมือนตัดใบไม้ก่อนครับก่อนจะฆ่า
เออ
เออ
ต้นไม้อะตัดกิ่งตัดก้านทิ้ง
ค่อยๆหั่น เออเนี่ยอันนี้
เออ
นะครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง <chuckles>
ผมสังเกตอย่างงี้เลยตัดกิ่งตัดก้าน่ใบทิ้งแล้ว
ใช ใช่
ตัดเอาเปลือกออก ต้นไม้เหลือแต่แก่นก็ตายอยู่ดีครับ
เออ เออ
อืม
ใช่ไหมครับไม่เหลือนะ
ใช่
ตัดประเพณีตัดกิ่งก้านใบเอาเปลือกออก
ใช่ มันค่อยๆทอนค่อยๆบั่นทอนบั่นทอน
นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าของแท้ <chuckles>
เออ <laughs>
ครับ อือฮึ
คือมันเป็นอย่างนี้นะท่านผู้จัดรายการค
เออ
คืรับ
อการที่จะทำให้คนเข้าไปสู่เขาเรียกว่าโลกิยธรรมหรือความกิเลสอะในความเมามันเนี่ยมันล่อคนได้ง่าย คนมัน
อืม
คือพื้นฐานของจิตคนน่ะมันมีสิ่งนั้นฝังอยู่แล้วแต่มนุษย์เราที่กำลังทำความดีอ่ะเพื่อที่จะข่มสิ่งที่มันเป็นอกุศลไว้ที่เขามาทำความดีกันข่มไว้จนไม่ให้มันโผล่เลยก็ได้หรือข่มไว้จนโผล่บ้างไม่โผล่บ้างแต่ในพื้นฐานของการเป็นเขาเรียกว่าอกุศลธรรมอะของคนน่ะมันมีอยู่ในจิตถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่มาข่มเอาไว้มีแต่การไปปลุกให้ การฟื้นขึ้นมานี่คืออันตรายอย่างคนตื่นธรรมเนี่ยปลุกให้มันฟื้นขึ้นมาฟื้น
ครับ
ฟื้นฟื้นอกุศลที่อยู่ในจิตของมนุษย์น่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ถูกถูกใช่ใช่ใช่ให้มันคุกรุ่นให้มันคุก
ก็
อ่า
รุ่นลงที่มันนอนก้นไว้เนี่ยให้มันคุกรุ่นขึ้น
ใช่ แต่โดยปกติมนุษย์เราที่ยกมือไหว้กันพูดจาเพราะหรือ มีเมตตาซึ่งกันและกันดูเหมือนการสร้างภาพนั่นคือเป็นการที่ข่มอกุศลให้ลงมันก็ถูกต้องอยู่แล้วนี่
ใช่ๆๆ
อืม
ใช่ไหมแต่ของคนตื่นกรรมอ่ะมันไปปลุกเลยนะมันไม่สร้างความข่มนะมันไปปลุกสิ่งอาสาวะให้เฟื่องฟูขึ้นมานี่คืออันตรายมากนะเขาเรียกว่าทำลายรากฐานของอริยปเตนีทำลายพื้นฐานของ
อืม
การเบื้องต้นของอริยะในการปฏิบัติสู่โลกุตระนะ
พูดง่ายๆว่าปลุกจิตมารของคนให้ตื่นขึ้นหรือเปล่าครับพระอาจารย์
อืม
ใช่
ก็คือคนเราเนี่ยมีทั้งดีและชั่ว
ใช่ใช่
แต่ว่าปลุกเอาอารมณ์ชั่วของคนขึ้นมา
อ่า ใช่และมันปลุกง่ายด้วยนะการปลุกให้อารมณ์ชั่วขึ้นมาเนี่ย
อา ก็คือโทสะนั่นเองเนาะ
ใช่คือเราดูตรงนี้ดิคือเราเคยสังเกตไหมไอ้สิ่งที่จะสร้างความดีอย่างเช่นเรามีโรงเรียนไว้อะโรงเรียนเขาสอนให้ทำความดีจริงไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
มันใช้งบประมาณเยอะนี้ไม่น้อยเลย
ครับ
นะแต่สิ่งที่จะสร้างความชั่วนี่มันมีโรงเรียนไหมไม่ต้องมีเด้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติได้เลย
อืม ใช่ๆๆ
จริงไหมพระอาจารย์สันติว่าจริงไหม
อ่าใช่ก็ความชั่วก็
อืม
เออ
คือมันก็อยู่ในความชอบเหมือนกันใครชอบแบบไหนก็จะทำแบบ
ความชั่วทำง่าย
เออมันพร้อมที่จะขึ้นอยู่แล้วไง
นั้น เออ
เออมันไม่ต้องใช้งบประมาณเลยไม่ต้องใช้งบประมาณ
เป็นอยู่ความชอบ <laughs>
<laughs>
เออ
เออ
ชั่วดีชั่วดีเนี่ย
เอาพอดี เออ
ทำจะคนจะทำชั่วทำดีขึ้นอยู่ความชอบเหมือนกันใครชอบแบบไหนก็จะทำแบบนั้นได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นพุทธพจน์นะเป็นพุทธพจน์เลย
เออ ครับ ครับแต่ว่า
คนไหนชอบทำชั่วก็จะทำชั่วได้ง่าย
มันเป็นอย่างนี้ไง
คนไหนชอบทำดีทำดีได้ง่าย
มันเป็นอย่างนี้ไงพระอาจารย์คือการทำความดีนี่เราต้องใช้งบประมาณของรัฐเยอะนะถึงจะไปสอนเปิดโรงเรียนให้คนทำความดีแต่เวลาจะทำความชั่วมันไม่ต้องใช้งบประมาณเลยนะแค่เอาความชั่วมาล่อขึ้นมันก็ฟูขึ้นมาแล้ว
อืม
อืม
อย่างเช่นคนตื่นธรรมเนี่ยมาล่อความชั่วให้มันเกิดขึ้นอย่างเช่นมึงกูเองไม่ต้องไหว้พ่อแม่ไม่ต้องเคารพครูบาอาจารย์โน่นนี่นั่นนะนะ
ครับ
เออ
นั่นแหละมันก็ฟูขึ้นมาแหละเพราะมันถูกกิเลสเพราะคนมันจะทำความดีมันต้องอาศัยขันติในการข่มดิแต่สิ่งที่จะทำให้
ใช่ ครูบาอาจารย์
อืม
ความชั่วขึ้นนะไม่ต้องข่มเลย แค่คล้อยตามก็ได้แล้ว
ครูบาอาจารย์นี่ก็เป็นพ่อแม่คนที่3
อืม
เออ
เปรียบได้กับพ่อ
คือถ้าพู
อืม
แม่คนที่3
ดถึงสถาบันเนี่ยประเทศไทยอ่ะมันมีสามสถาบันหลักแต่จริงๆมันมีห้าสถาบัน คือสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษาสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์แต่สถาบันทางการปกครองคือชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์แต่สถาบันที่เบื้องต้นเป็นรากฐานคือสถาบันของครอบครัวและการศึกษา สถาบันครอบครัวนั่นแหละถึงจะปรุงแต่งสิ่งดีๆเพื่อส่งต่อสู่การศึกษาเพื่อให้การเรียนรู้เพิ่มขึ้นเพื่อใช้ชีวิตในสังคม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สถาบันครอบครัวนี่เป็นสถาบันแรกของชีวิตในการเกิดขึ้นมาอยู่กับสังคมเพื่อที่จะสร้างสถาบันตนเองให้ลูกหลานตนเองมีคุณค่าเพื่อพร้อมที่จะเข้าไปสู่สถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิตตนเอง ใช่ไหม
อืม
ใช่ๆๆ
เออ
สถาบันหลักสถาบันแรก
พระอาจารย์ พระอาจารย์ครับ
สถาบันแม่
ท่านผู้จัดรายการพอดีก้าวกับผมนะพระอาจารย์อาตมานี่คือก้าวกับผมนี่คือกำลังติดธุระอยู่เดี๋ยวขอยุติไว้เท่านี้ก่อนนะเขาก็จะเอาไปตัดต่ออย่างไรก็ช่างมันเถอะเขาจะได้รู้จักเรามากขึ้นก็แล้วกัน
สาธุ
ได้ครับ อือฮึ
เออ
อืม
พระนั้นก็คือบอกออกมาครั้งนี้คือไม่ได้กลัวบอกไม่ได้กลัวออกมายอมสละได้ทั้งชีวิตนะครับ
ถวายความเคารพ ครับถวายความเคารพพ่อแม่
ครับผม
อืม
ครูบาอาจารย์ครับเจริญพร
ครับ
สาธุสาธุ
นะ
<unintelligible>